จะเริ่มแล้วครับ จ่ายทะลุ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะ จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จังหวะนี้แจกฟรีคิกแล้วครับ จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้นๆ จังหวะนี้บอลออกนอกสนามไปแล้วครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ป้องกันได้ดีครับ จ่ายสั้น ตัดบอลกลับมาได้ จ่ายสั้น ป้องกันได้ดีครับ เข้าไปแล้วครับเป็นประตูจนได้ ยิงแบบนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ป้องกันแน่นอนครับ เคลียร์ลูกอีกครั้งจ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จังหวะนี้ทำได้ดี จ่ายสั้น ลูกออกครับ จังหวะนี้ทำได้ดี ยิงแล้วครับตั้งเตะจากประตูครับ จังหวะนี้ทำได้ดี จ่ายสั้น จังหวะนี้ทำได้ดี เป็นครึ่งแรกที่สนุกมากครับทั้งสองทีมเล่นได้อย่างดุดัน ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู มีช่องแล้วจังหวะนี้จ่ายทะลุครับ ยิงแล้วครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จังหวะนี้บอลออกนอกสนามไปแล้วครับ จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ลูกออกครับ จังหวะนี้ทำได้ดี บอลน่ะออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตู โยนยาว จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้นๆเตะมุมครับ จังหวะนี้ทำได้ดีออกครับจังหวะนี้ลูกออกไปแล้ว แนวรับทำได้ดีทีเดียว จังหวะนี้ทำได้ดี เซฟได้ไม่พลาด จ่ายสั้นๆ โอ้โหนี่เป็นโอกาสทองเลยครับตั้งเตะจากประตูครับ ป้องกันได้ดีครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ตัดบอลกลับมาได้ ฟาวครับเกมเริ่มหนักแล้วต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีครับ เป็นฟรีคิกครับ จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับ ถึงแม้จะเป็นชัยชนะที่ฉิวเฉียดแต่ก็คุ้มค่าความพยายามครับ